เที่ยงกว่าแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแฮงครับ ก็เลยจอดกินจ่ายสี่บะหมี่เกี๊ยวแถวสาธุประดิษฐ์ครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับผม น้ำซุปกระดูกครับ แล้วก็ขอถั่วงอก อีกถ้วย แยกอีกถ้วยหนึ่งครับผม
ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับผม ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
มาเด้อกินนำกันแซ่บๆเด้อครับพี่น้อง หิวข้าวแห้งครับมีน้ำซุปกระดูกบักใหญ่เลยครับผมถ้วยบักใหญ่เลย
น้ำซุปกระดูก
แล้วก็ถ้วยถั่วงอกครับผม มาครับมาพี่น้องครับผมพุ่นตอนหมูแดงครับผม มีแต่เนื้อครับน้ำซุปกระเดยครับผมมาเด้อครับผม แซ่บๆนำกันครับ หิวข้าวแห้งครับผม แล่นงานเมีย หิวข้าวก็เลยจอดกินแถว สาธุประดิษฐ์ครับแถวแยกท่าน้ำครับผมมาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆครับถั่วงอกตามเลยครับพอได้กินแล้วก็ถั่วงอกตามเลย กินอิ่มแล้วครับผมก็ย่างมาหาเพื่อนครับ เพื่อนก็บ่ได้งานครับผมพากันนั่งอยู่ครับพี่น้องเอ้ยงานก็